แต่สองคนเฮาเกิดกันมาได้ แกมานั่งพี่เร็ว จะมีคนดูเราสมัยเนี้ย ห้องโซ่ป่ายลาน อ่านบ่ออกเลยอยู่ในเนี่ย แกน สวัสดีค่ะพี่น้อง ยามเย็นบรรยากาศดีมากที่ไร่จิตภักดี ตอนนี้ร้านแม่ครัวหัวร้อนกำลังซุนระมุน ซ้อมเปิดร้านมาหลายมือแล้ว เพื่อรอวันที่ 7 พฤศจิกาที่จะเปิดร้านเปิดของจริงอย่าง เป็นทางการ หัวไอสุดๆเลยนะ ในห่วงเวลาที่เฮาลำบาก หนาวยังทางบ้านเฮาครับ ยังบ่หนาวค่ะ แต่ว่าอากาศตอนช่วงเช้าและก็ตอนช่วงยามแลงนี่ก็คือว่าเริ่มดีแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่โอ สวัสดีคุณนุชสวัสดีค่ะ สบายดีจ้าคนสวย เมื่อนี้พาหลานไปเบิ่งหนังมาอยู่สกล อยู่อันโรบินสันพาออแกนก็ออกกาดไปเบิงไปน้ำกันสามเอียน้อง มีความสุขมากแกนสนุกไหมวันนี้
สนุกมากเลยค่ะ
ไปดูหนังสัปเหร่อเป็นยังไงบ้าง เปิดทางการหรือสกลครับ หืม อันนี้คือมุกใช่ไหม ทุกคนขอเสียงคนในนี่มีผู้ใดเป็นคน มีผู้ใดอยู่แถวบึงกาฬบอ มีผู้ใดอยู่บึงกาฬบอขอประชาสัมพันธ์ว่าวันที่25วันที่25เดี๋ยวจะไป งานสัมมนาอยู่บึงกาฬค่ะพี่น้องสำหรับตัวแทนของจิตภักดีซันสกรีนที่เขาร่วมสัมมนาตั้งแต่10หลอดขึ้นไป คันผู้ใดอยู่แถวบึงกาฬกับพ่อกันเด้อจ้าเป็นทีมของ ป้าผู้ค่ะที่จัดงานก็คิดว่าน่าสิไปเบิดครอบครัว ผู้ใดอยู่แถวนั้นกับพ่อกันเนาะค่ะ ทราบว่าตอนนี้มีแล้ว3คน ตั้งใจจะจัดสัมมนาให้มีคนไป100 คนใช่ไหมป้าผู้ แต่ว่าตอนนี้ได้แล้ว3คน แค่ผู้ใดไปกับพ่อการคิดว่าสิหอบไปเบิดบ้าน เปิดร้านวันไหนคะ ร้านแม่ครัวหัวร้อนเปิดวันที่ 7 พฤศจิกายน เปิดตั้งแต่ 10 โมงจนฮอด 2 ทุ่ม มื้อนี้เริ่มลงอาหารต่างๆหน้าๆแล้วค่ะพี่น้องรวมทั้ง เบียร์ก็ลงแล้วมื้อนี้ พี่อยู่บึงกาฬหน้าแมคโครเลย พอกันค่ะ แต่ว่างานนี่ก็จะเป็นงานแบบสัมมนาของตัวแทนจิตภักดี เปิดไปเลยค่ะ10หลอด 2,000 บาท เขาสัมมนาได้เรียนคอร์สสัมมนาได้เรียนคอร์สได้พี่น้อง มีโค้ชมาโค้ชซื้อหยังกอบปะผู้ โค้ชซื้อหยังฮึ ซื้อโค้ชบ่ได้แต่ว่ามาสอนเรื่องเกี่ยวกับการสร้างตัวตนเนี่ยแหละเนาะแล้วก็มีโค้ชอีหยังแน่
ใช่
อยู่สัมมนาฮะ แล้วเอ้ยมีเรียนอะไรบ้างนะคะ มีสร้างตัวตนแล้วก็มีเรียน
สอนยิงแอดค่ะ
สอนยิงแอด ผู้ใดอยากได้ความรู้
สอนจับมือตั้งแต่สร้างเพจ
อ๋อผู้ใดอยากได้ความรู้ในการสร้างตัวตนต่างๆกะลองเบิ่งค่ะพี่น้องโค้ชนอตประสันพี่โอว่า สอบเป็นกำลังแรงเซ่แรงใจให้ทีมนี่เด้อตอนนี้เขาได้แล้ว3คนแต่ว่าตั้งเป้าไว้100คนพี่น้อง ผู้ใดเอ็นดูเอ็นรัก กะ <laughs> ป้าผู้ไปนางานได้ปะ อันนี้คือเป็นงานของตัวแทนใช่ไหมคะ
ใช่ผู้ใดสนใจไปได้เบิดเลยค่ะ
ไปเดี๋ยวบนเล่ไม่ต้องเป็นตัวแทนก็ได้ปะ
ใช่ว่าจำเป็นต้องเป็นตัวแทนใช่ขอแค่เรามีความสนใจในเรื่องของการสร้างเพจแล้วก็พัฒนาการสร้างรายได้ออนไลน์ไปด้วยกัน
อ๋อไม่ต้องเป็นตัวแทนก็ได้ อ๋อ
สอนตั้งแต่เขาบ่เคยเฮ็ดเพจเลยได้บ่เคยมีหยังเลยพาทำเลยตั้งแต่จับมือทำ
ไปทำแม่สนะพี่น้องผู้ใดอยู่บึงกาฬนั่นนะ
แมน จ้า ข่อยค้นไทเฮือนข่อยไปเบิดได้นี่เบิดไล่จิตภักดีนี่ค่ะ
แม่นพี่น้อง ต้องพอกันดิ อย่าให้นางเซเวลังน้ำลายยืดอยู่เด้ เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
วันที่25พฤศจิกาค่ะพี่น้องก็สิไปตั้งแต่วันที่24พุ่นละ
แมน
24 25 26เขาก็จะบอกกลับพร้อมทีมเนี่ยเขาก็อยู่เพราะว่าเขาคิดว่าบ้านเฮาเอ้ยหมายถึง25เอ้ย26เออ26ก็จะกลับบ้านมาพร้อมกันกับ
บอกให้แม่
บ้านเฮา
จองให้สองตายายกับนอนพุ่นคือกันเด้อค่ะ
บอกเลิศ
ตู้เซียนกับยายแดงก็ไป
ผู้ใดอยากพบพ่อสำหรับ ครอบครัวไรจิตภักดีกะ
น่ากลัวมาก
โคตรนุชโคตรวุฒิโคตรท่านประธาน <laughs> หลายโคตรแห้ง มื้อนี้ส่งเป็นร้านแบบ อาหารเขามาแบบเวอร์ๆเลยร้านแม่ครัวหัวร้อนมื้อนี้
กำลังเต็มตัวมาก
อ่านบ่ออกเนาะในนี้แม่ครัวหัวร้อน
สวยมาก
เน็ตเสีย
มองไม่
มื้อนี้บอกร้านว่าอันถามร้านว่าโอ๊ตบอกร้านว่าถ้าเบิ่งเด้อไปเบิ่งอันสัปเหร่อเดี๋ยวสิให้ว่าซั่น
หลานฟ้องป้าผู้ว่าป้านุชนอนหลับ
ไม่แล้วหลานไม่ร้องไห้มีแต่มี่ร้องไห้
อ๋อ
งงมากก็เลยถามหลานว่าหลานฟังไม่รู้เรื่องหรอดูไม่รู้เรื่องหรอ จัดซอยจูนะครับ FC ผู้สาวซอยจูบ่ได้เฮ็ดคลิปกินซอยจูโดนแล้วเพราะว่าเฮ็ดใดออกนะคะ เน็ตธรรมดาก็ จริง คุณครูหน้าใส ออก พี่น้องมันสะดุดบอนึกว่าร้านในเมืองบอค่ะร้านอยู่ไร่จิตภักดีค่ะเป็นร้านลับ เป็นร้านที่แบบว่าต้องใส่ความพยายามถึงสิแบบว่ามาได้
เออฉันเห็นอยู่
เพราะว่าในที่ที่มันอยู่ลึกๆมันก็บรรยากาศดีเด้ประเดี๋ยวโฆษณา
บ่อากาศดีเลยค่ะให้เพื่อนเบิ่งข้างหลังดูล่ะ
แมน
สวยงามมาก คุณนะพระเจ้าเบิ่งแน่
นี่ แฟนคลับชอบการพัฒนาไร่จิตภักดีมากๆค่ะขอบคุณค่ะ บอกกลับกทมแล้วบอจ้า พุละจ้าล้านแม่พวกหัวร้อนร้อนเปิดแล้ว
ป้าน้องของเล่นหนูอยู่ไหน
ของเล่นหนูอยู่ในห้องป้านุชค่ะ หนูเดินไประวังรถด้วยนะลูก มีรีสอร์ทใกล้ร้านแม่ครัวหัวร้อนไหมครับแวะไปเมาอุดหนุน อันร้านรีสอร์ทกับพุลค่ากับห้างคันสิรีสอร์ทดีแน่กับห้างจากนี่กับ17 โลอยู่เด้เนาะ โอ้แมน10 โล
ใช่ 10 โลพังโคน
พังโคน พี่น้องลอง search เบิงค่ะ ดีจังค่ะกทมฝนตกค่ะ ฮันลาพี่น้องมื้อนี้กาอย่ามาฝากไว้2เรื่องเรื่องแรกก็คือวันเปิดร้านพอกันเพราะว่านี่ก็อยู่นะคะวันที่7พฤศจิกาเปิดร้านแม่ครัวหัวร้อน
เดี๋ยวป้าทำอะไรก่อนเดี๋ยวดูที่
อยู่กันครบทุกคนค่ะละกาวันที่25พฤศจิกาไปผู้ใดอยู่ทั้งบึงกาฬอยากเห็นหน้าค่าตาอยากพ้อกันอยากมาถ่ายรูปเด้ อยากมาถ่ายรูปอยากมาเมาม้ออยากมาพ้อกันกาพ้อกันได้ค่ะพี่น้องโรงแรม BK โรงแรม BK วันที่25บ่จำเป็นต้องเป็นตัวแทนค่ะผู้ใดอยากเรียนคอร์สอยากมาพ้อกันกะไปเจอกันหน้างานก็ได้บ่คะ
ค่ะ แม่นค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อไปเจอหน้างานได้เลยยังไม่ ต้องสมัครลงชื่ออะไรทั้งนั้น
เออ walk in ก็ได้เราไม่ได้จำกัดขนาดนั้นเราต้องการคนที่สนใจจริงๆบางคนน่ะก็บ่เห็นบางคนก็เห็นจออาจสิได้ไปพ้อกันอยู่ตรงนั้นก็ได้ค่ะ
อ๋อ กลับไปซอยเนี่ยจ้าตอนนี้มีแล้ว3คนเนาะ
<laughs>
ขอให้กิจการรุ่งเรืองเด้อจิตภักดีน่ารักทุกคนเลยขอบคุณค่ะ จิตภักดีก็เปิดรีสอร์ทเลยโปรเจกต์ต่อไปแม่นค่ะพี่น้องคันสามารถ เฮ็ดไปเทียละนิดเทียละหน่อยค่ะให้มันรู้จักระบบหยังหลายๆอย่างแล้วก็ค่อยๆเก็บเงินไปเรื่อยๆก็คิดว่าในอนาคตสิพากันเฮ็ดอยู่ค่ะพี่น้องเฮ็ดตามภาษาเฮานี่ล่ะเนาะ
แม่นค่ะ
คอยเฮ็ดเทียละนิดเทียละหน่อยตอนนี้ร้านน้ำก็มีด้วยค่ะพี่น้องบ่ได้มีแต่ร้านตำบักหุ่งมีคาเฟ่ของไอวุสโลพร้อมแต่ว่าขันมาวันที่7นี่ก็ยังบ่แล้วดอกแต่ว่าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆคันผู้ใดอยากกินน้ำลำไย
มีเด้อวันที่7น่ะ
น้ำลำไยน้ำหยังสิก็มีค่ะวันที่7
ค่ะ
ก็ดีใจค่ะพี่น้องน้องสาวก็มีร้านตำบักหุ่งพี่สะใภ้กับอ้ายก็มีอันร้านคาเฟ่ท่านประธานเจ้าน้อยแล้วก็สิเปิดร้านหมูกระทะเด้อพี่น้องร้านกระทะสองหมูกระทะสองตายายเปิดมื้อละโต๊ะ โต๊ะเต็มทุกวันเพราะมีวันละโต๊ะ ก็เดี๋ยวสิมีวันที่ใดคือที่เข้าไปกินโอมากาเสะ
วันที่17นี้ค่ะ
วันที่17นี้ไปกินโอมากาเสะป้าผู้กินอาหารญี่ปุ่นได้อยู่เนาะ
ได้ค่ะแต่ว่าตอนตั้งครรภ์เขาไม่ให้ทานดิบ
จริงเหรอโอ้ยเสียดายมากไปกินโอมากาเสะแต่กินดิบบ่ได้
โอมากาเสะที่มันเป็นคำๆเหรอคะ
แมนค่ะ
อ๋อยังไม่เคยกินจักเทื่อดินี่
เธอแหละในชีวิต
จนไป search เนาะว่าโอมากาเสะคืออะไร
หรอ
ใช่
เดี๋ยวสิไลฟ์สดให้เบิงในวันที่17เบิงบรรยากาศต่างๆนานาพี่หนูทั้งเก่งทั้งสวยจิตใจดีขอให้รวยเฮงๆปังๆนะครับขอบคุณค่ะขอให้กิจการเฮงปังๆเลยนะครอบครัวจิตภักดีขอบคุณค่ะพี่แพรรี่ พี่แพรรี่ไว้มีโอกาสมาที่ไร่จิตภักดี เด้อค่ะ เห็นหน้าเจ้าของบ่นี่เฮ้อหน้านุชบ่นี่ตื่นเบิด เห็นหน้าเจ้าของก็ตื่น คันเกิดว่าเฮารู้สึกว่าเฮาเว้าจนคันแล้วเฮานอนจังซี่ได้บ่ แล้วก็ปล่อยให้แบบ
ไม่เห็นสิเขาเห็ดนะ
คือสาวพ่อนี่นะ
เออ
วันที่7ธันวาจะไปอำเภอสวรรค์ในดินค่ะอย่าไปเที่ยวไร่จิตภักดีค่ะ เชิญค่ะมาได้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้มีร้านส้มตำแม่ครัวหัวร้อนแล้วก่อนหน้านี้ก็คือว่าเฮาบ่ได้เปิดให้ผู้ใดเข้ามาดอกค่ะเพราะว่าภาพมันเบลอว่าซั่นเป็นน้ำเน็ตบ่คือแม่นค่ะเป็นน้ำเน็ต
ค่ะเน็ตค่ะ
อุ้ยเน็ตบ่ดีบันเทนี่ ก็เลยสวัสดีค่ะ
อีพ่อบอกคนแน่ว่าอีพ่อกับไปบึงกาฬเด้อ
สวัสดีครั
บอกเพิ่นแน่ว่าวันที่ 25พฤศจิกา
บ ครับครับ วันที่ 25ท่านประธานก็จะไปครับไปบึงกาฬครับ
ผู้ใดอยากพ้อท่านประธาน
จ้าจ้าครับผม
พ้อกันยุงแรมบีเคเริ่มตั้งแต่จักโมงคะ
8 นาฬิกาค่ะลงทะเบียน
ตั้งแต่8 โมงเช้าผู้ใดสะดวกไปย่ำไหนก็ไปย่ำนั้นก็ได้บ่หรือต้องไป8 โมง
ไปเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะบ่เกิน9 โมงค่ะเพราะอยากให้ได้ความรู้พร้อม
ไปพ้อกัน
อ๋อคันผู้ใดได้ความรู้ต้องไปก่อน9
กัน แม่น
โมง
จ้าจ้าจ้า เดี๋ยวไปเจอกันที่บึงกาฬนะครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะแล้วกับวันที่7แม่พอท่านประธานกับร้านแม่ครัวหัวร้อน
ครับผม
พ้อกันได้ค่ะทุกคน ครูกำลังหน้าบวมแล้วน้องได้ชายหญิงเนาะ ได้ลูกสาวค่ะ ได้ลูกสาวนะคะ
กำลังตุ๊ปูติปิใช่ไหมคะกำลังไม่มีคอ
ตุ
ชื่อน้องเจนนี่
ปูติปิ ส่งปลาแดกบองไปจ้า ปลาแดกนะคะ ทยอยส่งมือนี่มืออื่นนี่กะเพราะว่าตอนนี้ยอดนะสิ 2,000 กระปุก
ออเดอร์เยอะค่ะ
คือเมื่อวาน 1,000 กระปุกแล้วก็วันนี้อีก 1,000 กระปุกแบบเลิศแบบเวอร์วังแต่ก็ทุกคนก็คือโทรตำกันนางนางนางคือขอสี่แจงตรงนี้เลยว่าสำหรับในเพจแจวบองนะเขาเฮ็ดเป็นไม่ออเดอร์ไม่ออเดอร์นี่คือมันเป็นระบบอัตโนมัติสมมติว่าคุณกรอกที่อยู่โอนเงินแล้วปุ๊บระบบมันก็รับเขาแล้วบ่ต้องห่วงว่าเฮาสิบ่เห็นว่าคุณโอนเงินเด้อมีหลายคนย่านว่าเห็นบ่โอนเงินไปแล้วคือบ่มีหยังตอบกลับ
เห็นค่ะสลิปก็ตรวจสอบได้ดีมาก
ใช่ ใช่ก็คือมันตรวจสอบสลิปอะไรเรียบร้อยแล้วตอนนี้เฮาก็กำลังเร่งเฮ็ดออเดอร์ท่านส่งมื้อนี้ก็ส่งไปแล้ว หลายกระปุกแล้วค่ะพี่น้องจ้างคนมาเฮ็ดเบิดหมู่บ้านนี่ละ
กระจายรายได้ในชุมชน
ทยอยส่งแมนแมนค่ะ คือปกตินะแจวบอกนะสิเฮ็ดสัปดาห์ละรอบแต่ว่ารอบนี้ออเดอร์มันหลายยอดมันเยอะมากก็เลย
ยอดมันเยอะมาก
ทยอยส่ง ทุกวัน นะคะถ่าในเด้อจ้าอย่าเพิ่งใจฮ้อนอย่าเพิ่งด่ากันแอดมินมีผู้เดียวเพจแจวบอกมีแอดมินผู้เดียวค่ะพี่น้องบัดนี้แชทกับประมาณมันหลายแห้งอีหลี หลังจากที่คลิปนั่นล้านวิวคลิปนั่นที่แบบ กินกับแหนมปลาดุกนั้นได้รับการตอบรับดีแห้งตอนนี้แซดยังตึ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 งอยู่นี่แจวบองนี่พี่น้อง
หนูจะไปไหน
ลูกค้ากันแดดพี่ถึงกับฝาก สั่งแจวแล้วตอนนี้ <laughs> ปังมากค่ะทุกคนสำหรับแจวบองกะ คิดไว้ว่าถ้าขายดีแบบนี้ก็อาจจะเอาเวลามาทำคลิปกับแจวบองแบบหลายๆเพราะว่าส่วนนี้ย่าแดงกับเฮ็ดเขามือแจวบองกระแซบ รสชาติเด็ดพริกนี่คือคั่วเองค่ะทุกคน พริกคั่วเองย่ายแดงเฮ็ดเอง แซบแน่นอน แห้งกินกับสมพักนะพี่น้องแซบแซบค่ะผู้ใดสั่งไปแล้วในนี่ผู้ใดสั่งแจวบองไปแล้ว กินกับข้าวเหนียวกับสมพัก เลิศเลิศเวอร์เลิศเวอร์วัง แน่นอน บอกเลย ตอนนี้ภาพยังเบลออยู่บ่คะ ภาพมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจนเบลอ ทุกคนลิปสีสวยไหมขายของอีกแล้ว ตัวต่อไปต่อจากกันแดดก็คือลิปสติกนะคะ มือนี้แดดแห้งแห้ง ใกล้เข้าหน้าหนาวนี่แห้งกระแดดคือเก่าเด้อแดดใหม่คือกันเด้อพี่น้อง เบลอเบลอจ้าเบลออยู่ เน็ตมันบ่ดีแหม ภาพแตกๆ โอเค มื้อนี้มาทักทายประมาณส่ำนี้ เพราะว่าเน็ตมันบ่ดี เดี๋ยวมื้อใดเพิ่นติดไวไฟข่อยจั่งมาไลฟ์ใหม่ดีกว่า ข่อยว่า เอาพี่น้อง ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย ส้มผักขายนำบ่น้องนุช ส้มผักยังบ่ขายค่ะ แต่ว่าที่ขายต่อไปก็คือแหนมปลาดุก เดี๋ยวสิค่อยๆ ขายไปค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ แซ่บแจ่วบองก็ตึ้งๆๆๆ อยู่ พี่นุชเปิดมาสิไปแล้ว มีทุกคนถาม ตอบก่อน พี่นุชเปิดวันไหนนะคะ ร้าน 7 พฤศจิกาค่ะทุกคน พ้อกันเด้อจ้า 7 พฤศจิกา เปิดร้านแม่ครัวหัวร้อน สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อน เพราะว่าเน็ตมันบ่ดี ภาพมันแตก บ๊ายบาย พี่นุช หนูกำลังจะสั่งกันแดด แหมมีเนื้อเดียวแม่นบ่จ้า บ่ต้อง แม่นค่ะ มีเบอร์เดียวค่ะ กันแดดมีเนื้อเดียว แต่ว่าสามารถปรับให้เข้ากับทุกสีผิวได้ สมมุติว่าเฮาทาเข้าไปแล้วปุ๊บ รอแป๊บเดียวมันซึมไวมาก แล้วก็จะปรับ มันมีสารอหย่างว่าสักอย่าง ที่มันสิปรับให้เข้าได้กับทุกสีผิว รับรอง ทาแล้วออร่าเปล่งประกายแน่นอน ทุกวันนี้มีแต่คนเม้นถามว่าทำไมหน้าจิตภักดีถึงหน้าฉ่ำจังเลย กันแดดจิตภักดีนี่แหละค่ะ ทุกคน สั่งได้กับตัวแทนทั่วประเทศไทยเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย ไปอีหลีแล้ว